โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการ send เสียงออกไปที่ Audio Track นะครับ จาก Plugin ทั้ง 3 ที่เราเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ทั้ง ML SSD แล้วก็ Modo Drum นะครับ เรามาที่ ML กันก่อนครับ แล้วเราก็ไปที่หน้า Mixer นะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นนับเลย track ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี 8 track นะครับ Master ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ทอมเนี่ยมันก็รวมอยู่ใน track เดียวนะครับ เรา mix ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ pan tom 1 tom 2 tom 3เนี่ยให้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะ resend ออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าเรา pan ได้ที่เราต้องการแล้วเราก็ไปดูกันที่ Audio Track นะครับ มาก่อนอื่นเราก็มาที่ Insert Audio Track นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีเดียวกันเนาะ เป็นสีฟ้า สีนี้ใช่ไหมใช่ แล้วก็ Ctrl G นะครับ เป็นกรุ๊ปแล้วผมก็จะพิมพ์เป็น ML เนาะนี่ก็เป็นของ ML มันมีทั้งหมด 8 track นะครับ เมื่อกี้เราก็ Ctrl D นะครับ ไป 8 track เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้แหละ เราก็ตั้งชื่อเป็นคลิก ตั้งชื่อไปเรื่อยๆนะครับ snare hi hat เดี๋ยวผมจะเป็นย่อแล้วกัน OH นะครับ เป็น overhead สุดท้ายก็จะเป็นน่าจะเป็น reverb เนาะ ต้องไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างใน track จริงๆครับ เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ไปก่อน เลื่อนลงมานะครับ มี kick มี snare มี hi hat แล้วก็ อ๋อ เราลืมทอมหรือเปล่า มี overhead มี room มี reverb 1 2 3 4 5 6 7เราลืมทอมไปนะครับ เดี๋ยวทอมเราโยกมาที่หลัง ride นะครับ มันเป็นทอมรวมเนาะ เราก็ใช้เป็นทอมไปเลย ทีนี้พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ML มันง่ายนะครับ เราก็จะมาที่นี่ครับ มาที่ track ของ kick นะครับ แล้วเราไปที่ exit in ตรงนี้ เราก็มาที่ ML drum นะครับ แล้วเราก็ไปที่ kick นะครับ มันจะมีชื่อให้เราแบบเซตง่ายๆเลย ตรงนี้เราก็ใส่ kick ไป อันนี้ก็ไล่ชื่อลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็น ML แล้วก็เป็น snare นะครับ ตามชื่อตรงนี้เลย ก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่ตรงนี้มาเสร็จเรียบร้อยละ เราก็จะไปดูที่ ML ก่อนนะครับ ตรงนี้เรา pan อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ตรงนี้เราไม่ต้องเซตอะไรจากที่นี่เลยนะครับ มันง่ายตรงนี้แล้วครับสำหรับ ML เนาะ เรามาเซตอะไรนิดหน่อยนะครับ สมมุติว่าเราจะอัดกลองเนาะ คือ ML เนี่ยข้อเสียมันก็คือว่ามันไม่สามารถทำมันไม่มีกรุ๊ปของมันเองนะครับ เราต้องเขียนขึ้นมาแบบเป็นจุดเป็นจุดของเราเองเลยนะครับ แต่ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือผมจะใช้ SSD นะครับ ก็คือเปิด SSD ขึ้นมา แล้วผมก็ไปที่กรุ๊ปของ SSD เนาะ แล้วผมอยากได้กรุ๊ปเนี้ย กรุ๊ปตรง สมมุติว่าเอา snare 8 บาร์ตรงนี้แล้วกัน โอเค ผมจะตรงนี้ผมก็ลากลงมาที่ ML เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดตัว SSD ไปก่อน พอเราได้ track แบบนี้แล้ว ML มันมีฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า MIDI นะครับ เราก็ไปที่ MIDI แล้วก็มาเลือกที่ MIDI preset นะครับ ตรงเนี้ยมันสามารถเลือกเป็น SSD 5 ได้นะครับ ตรงเนี้ยก็คือ MIDI key ที่อยู่บน SSD อ่ะมันก็จะตรงกันกับ ML นะครับ มันตรงกันเป๊ะเลย ถามว่ามันรองรับอะไรบ้างนะครับ มันรองรับ AD ก็คือ Addictive Drum นะครับ Easy Drum แล้วก็ GGD แล้วก็ GM GM นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ส่วน SD อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นโปรแกรมอะไร แล้วก็ SSD ก็เป็นกลองเหมือนกัน แต่ทั้งหมดที่ว่ามันเนี่ยมันก็คือกลองแล้วครับ แต่ผมรู้จักแค่ไม่กี่ตัวนะ ส่วน KK เนี่ยเป็น preset ของผมนะครับ เนี่ยหลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราจะมาฟังเปรียบเทียบก็ได้นะครับ เดี๋ยว Control แล้วก็ลากขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมจะเปิด SSD ให้ฟังก่อน อันนี้คือ SSD นะครับ ส่วน ML ครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็น MIDI เดียวกันนะครับ แต่ sound คนละ sound เฉยๆ เราก็มาปรับแต่งมาแก้อะไรได้ อันนี้ก็ปิดไปก่อน ลบทิ้งไปก่อน ก็ปิดไปก่อน หลังจากที่เราได้ซาวอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ track ตรงนี้นะครับ คลิก1ทีแล้วก็กด Shift แล้วก็คลิกอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Record นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Auto หรือว่า In ก็ได้นะครับ เป็น Auto แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปได้นะครับ มันจะได้ยินเสียงเหมือนกัน พอเรา send เสียงออกมาแล้วนะครับ เสียงจากตรงนี้ track ตรงนี้นะครับ track ที่เป็น MIDI มันก็จะ send มาที่นี่แล้วครับ ที่ Audio Track นะครับ เราสามารถใส่ plugin ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้อัดก็ใส่ไปได้นะครับ ในระหว่างที่เรา preview ทีนี้เราก็จะมาลองอัดดูนะครับ เดี๋ยวผมขอกรุ๊ปที่มันดูดีกว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับ ผมก็จะอัดแค่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด F9 ได้เลย ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เราจัดระเบียบนิดหน่อยสำหรับ ML ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ send เสียงมันง่ายนะครับ มาถึงตัวที่ 2 ครับก็คือ SSD Drum นะครับเราปิดตัวนี้ไปก่อน ลากลงมาเดี๋ยวเราพับเก็บตัวนี้ไปนะครับแล้วเราก็ SSD เดี๋ยวลากตัวนี้ขึ้นไปก่อนจะได้เป็นของมันเองเนาะลากลงมาเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะ duplicate track ทั้งหมดของ ML มานะครับเนี่ยแล้วเราก็จะลบทิ้งไปก่อนเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันเป็น SSD สีน้ำเงินนะครับสำหรับ SSD มันก็จะมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ เราไปที่ Mix นะครับ แล้วเราก็จะส่งเสียงออกมาข้างนอกนะครับ คือการ send เสียงออกไปข้างนอก เราก็จะมาตรงนี้ครับ เห็น output ไหมครับ ตรงนี้ output ข้างล่างเนี่ย นี่ครับ เราก็จะ output ไปที่ output 2 นะครับ คลิกที่เราไม่ send ไปที่ output 1 ก็เพราะว่า output 1 มันเป็น MIDI ของมันเองนะครับ เอาง่ายคือสมมุติว่าถ้าเราใช้ SSD เนี่ย มันจะมีเริ่มต้นที่ output 2 นะครับ output 1 ไม่มีนะครับ เราก็เลยต้อง output 2เป็น output 2 ออกไป ทีนี้ก็เป็น snare มี 4 ตัวเนาะ มีทั้งหน้า มีทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เราก็ส่งรวมเลยนะครับ สมมติว่าใครอยากส่งแยกก็แยกได้นะครับ เป็น snare 1 2 3 4 แล้วก็เอาตามนี้เลย snare der snare top snare bottom snare ring เนี่ยอะไรเนี่ย มีขอบบนขอบล่างอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ส่งเป็น output ใคร output มันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็น output 3 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น snare นะครับ snare อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย snare เราส่งไปแล้ว เราก็จะมีมา hi hat นะครับ hi hat เป็น output 4 เราก็ไล่ทำตามนี้ไปเลยนะครับ มันจะมีหลาย track กว่าตัว ML หน่อยนะครับ แล้วก็เป็น ride นะครับ เป็น 5 นะครับ แล้วก็มา tom นะครับ tom ก็จะมี 1 2 3 4 มี 4 ใบนะครับ เป็น 6 เป็น 7 แล้วก็เป็น 8 9 นะครับ ส่งออกไปก่อนนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่ากัน ส่งออกไปก่อน ทีนี้เราก็มา overhead overhead ก็ 10 นะครับ room 11 Room 2 12 แล้วก็มาเป็นตัวสุดท้าย SLR นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตรงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่ตรงนี้นะครับ SSD track ตรงนี้ แล้วก็ทำเหมือน ML ครับ เปลี่ยนมาเป็น SSD ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ output 2 ที่เป็น kick นะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีชื่อบอกนะครับ ต้องจำดีๆนะครับ ว่าเราส่งตัวไหนไป kick เป็น output อะไร snare เป็น output อะไรนะครับ ส่วน snare แล้วก็มาที่ SSD แล้วก็ไปที่ output 3 นะครับ snare ผมส่งรวมไปเป็น track เดียวนะครับ จาก 4 track ตรงนี้ แล้วก็มาที่ hi hat นะครับ hi hat เป็น 4 นะครับ เราก็ไล่ทำไปนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้มันมีอยู่ 13 12 track นะครับ เราก็จะคลิกเหมือนเดิมนะครับ กดคลิกข้างบนแล้วก็ shift มาข้างล่างสุด แล้วก็ไปที่ Record นะครับ เราก็สามารถ Record ได้เลย เราปิดตัว SSD ตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะได้ไม่ทับกัน เพราะถ้ามันทับกันมันจะดังมาก เรากด Record ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา Record กันเลยนะครับ ก็จัดระเบียบมันเหมือนเดิมครับ เราก็จะได้ track ที่เป็นไฟล์ wave นะครับของ SSD แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเปรียบเทียบกันในแต่ละ track นะครับ อันนี้ก็ปิดไปนะครับ มาส่วนของ Modo Drum นะครับ Modo Drum เราก็จะลากขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ แต่คีย์มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคีย์ MIDI key ของตัว SSD กับ ML เนี่ยมันสามารถจูนหากันได้นะครับ แต่ส่วน Modo เนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันที่จูนหากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง Copy มาก่อนนะครับ Copy ตัวนี้เป็น Modo นะครับ SSD กับ Modo เนี่ยฟังก์ชันข้างในมันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมันจะมีอุปกรณ์เครื่องทองเหลือง อุปกรณ์ instrument ต่างๆเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับ แค่ตำแหน่งการวางมันไม่ตรงกันเฉยๆเราก็สามารถแก้ไขได้เราลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีสักหน่อย โอเค ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ Modo เนี่ยการทำงานมันก็คล้ายๆ SSD นะครับ แล้วก็มาที่ Mixing นะครับ เหมือนเดิมกับ SSD เลยนะครับสำหรับ Modo นะครับ เราก็มาที่ Master ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ DAW แล้วก็ส่งไปที่ 34 เราไม่ต้องไปสนใจนะว่า 34 คืออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาง่ายๆก็คือมันเป็น track หนึ่งนั่นแหละ 34 ตรงนี้ก็ 56 นะครับ แล้วก็เป็น Hi Hat นะครับ Hi Hat อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้ก็เป็น 78 นะครับ นี่เป็น 9 แล้วก็เป็นเอาง่ายดูเลขหลังก็ได้ครับ มันจะได้นับง่ายๆอันนี้เป็น 10 เนาะไล่ไปเลยครับ อยากให้ตัวไหนเป็นตรงไหนก็ไล่ไปเลย เอาละหลังจากที่เราได้ set send ตรงนี้ออกไปถูกต้องแล้วนะครับ เราก็จำให้ดีนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ เพราะมันไม่มีชื่อบอกนะครับ แล้วเราก็มาที่ audio track นะครับ มาที่ Modo นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ 3 4 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Modo แล้วก็เป็น 6 นะครับ Hi hat ก็เป็น 7 แล้วก็ไล่ทำไปเรื่อยๆเหมือน SSD เลยนะครับ เมื่อกี้ 6 แล้วก็ 8 นะครับ ในส่วนของตรงนี้มันไม่มี overhead นะครับ มันก็จะมีแค่เป็นส่วนของใครของมันเลย ผมก็จะเปลี่ยน overhead ตรงนี้เป็น crash นะครับนี่เป็น crash 1 แล้วก็เป็น crash 2 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ splash นะครับ อยู่ตรงกลาง splash เขียนไงวะ แล้วข้างล่างไม่น่ามีแล้วนะครับ room พวก room อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวดูกี่ track วะ1 2 3 4 5 11 track นะครับ ต้องไปดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอเค ครบตรง track นะครับ แล้วเราก็จะมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำต่อไป หลังจากที่เราเซตเสร็จเราก็มาเช็คนะครับว่ามันครบหรือเปล่า ผมก็จะเช็คว่าเดี๋ยวผมจะเซตตรงนี้เป็น in ให้หมดนะครับเซตตรงนี้เป็น in แล้วก็ปิดตัว Modo เนี่ยปิดไปเลยนะครับเนี่ยปิดไปเลย แล้วก็มาเปิดตรงนี้แล้วก็เซตตรงนี้ให้มัน in ให้หมดนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงนะครับ เช็คที่คลิกนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ยินเสียงแสดงว่ามันไม่เข้านะครับ โอเค เข้าครบนะครับ ทีนี้เราก็จะอัดนะครับ คลิกที่นี่แล้วก็ Shift แล้วก็ลงมาที่สุด track นะครับ แล้วก็กดคลิกที่หนึ่งแล้วก็ Record ก็ F9 ได้เลย ขอโทษทีครับ ลืมปิด <laughs> SSD นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ทั้ง 3 อันแล้วนะครับ ทั้ง ML SSG แล้วก็ Modo นะครับ เราไปฟังทีละ track กันเลยนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ send เสียงออกมาที่ Audio Track นะครับ ช่วงท้ายป้ายยานะครับ ผมมีสิ่งที่จะมาป้ายยาก็คือ ML ตอนนี้มันลดราคานะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่หน้าเว็บก่อน นี่ครับ ตอนนี้มันลดราคาจาก 39 ยูโรนะครับ เหลือ 19 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 800 บาทนะครับ บวกลบนะ ผมไม่แน่ใจราคาค่าเงินตอนนี้นะ ทุกอย่างเหลือ 19 หมดเลยนะครับ ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึงก็คือเป็น plugin กลองเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็คือ Get Good Drum นะครับ ตัวเนี้ยมันน่าจะลดราคา Black Friday อยู่นะครับ ซึ่งเป็น sound กลองที่ผมอยากได้มากเลยนะ เนี่ยมันเหลือแค่ 2,000 เนี่ย เห็นไหมจาก 3,500 เหลืออยู่ 2,500 ราคามันลดลงมากเลยนะ ใครอยากจะจัดเนี่ยมันเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันครบเซตยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่มีตังค์นะสำหรับผมผมว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน มีตังค์เดี๋ยวจัดตัวเต็มก็ยังได้เลย มันมีอะไรให้บ้างนะครับใน GGD นะครับ sound มันดีมากเลยนะ มี kick ตัวเนี้ยทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ทอมอีก 6 ไม่ใช่ 6 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ใบนะครับ tom kick 6 tom 14 snare อีกเท่าไหร่เนี่ย อีก 9 ใบนะครับ hi-hat อีก 2 ตัว hi-hat ก็ไม่อะไรมากนะครับ แล้วก็มี crash อีก 4 ใบ ride อีก 2 ใบ China อีกใบหนึ่งแล้วก็ splash ใบหนึ่งนะครับ มันคุ้มยังไงครับ มันคุ้มมากๆนะครับในราคานี้นะครับ ถ้าเทียบกับราคาเต็มของ SSD นะครับ ที่มันราคาอยู่ที่ 120 เหรียญ น่าจะประมาณ 3,000-4,000 บาทเนี่ย แต่ตัวนี้มันได้ครบเหมือนกันนะครับ แล้วคุ้มนะครับ เราลองไปฟังเสียงเล่นๆดูนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น pop punk นะครับ สไตล์ที่เราชอบทำกัน หรือจะเป็นแนว groove นะครับ เสียงมันดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเล็งไว้อยู่ว่าจะเอามาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนเก็บตังค์ขายเพลงก่อนสำหรับป้ายยาก็มีแค่นี้นะครับ sound ดีมากนะครับ ใครอยากจัดก็จัดเลยนะครับ ลดราคาเหลือ 2,500 บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย see ya.